ทำให้ดูคนสวยเลย
การขับขี่ลักษณะผ่านพื้นที่ที่มีน้ำขังนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำเลยอันดับแรกคือการขี่รถด้วยความเร็วสูงนะครับสองคือขี่รถช้าจนเกินไป ช้าจนแบบทำให้รถมันดับนะครับสามคือถ้าเราเห็นผู้คนที่เดินอยู่ข้างๆ และเราขี่ลุยแบบอย่างรวดเร็วและทำให้น้ำกระเด็นอันนี้ก็ไม่ควรในเรื่องของการผ่านพื้นที่ที่มีน้ำขังนะครับหนึ่งเลยขับขี่โดยการเพิ่มรอบคันเร่งเล็กน้อยเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ดับ ส่วนรถมีคลัตช์ตรงนี้นะครับก็ต้องประคองในเรื่องของคลัตช์ไปด้วย แม้ว่าเราจะขี่นั่งหรือยืนนะครับ เราจะต้องค่อยๆไป เพราะเราไม่รู้ว่าใต้พื้นน้ำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง หรือถ้าเราขี่จนเร็วจนมากเกินไปล้อของตัวรถนี่เกิดการเหินน้ำได้ เพราะฉะนั้นในการขับขี่ผ่านพื้นที่ที่มีน้ำขังนะครับ ควรขี่โดยการช้าๆชะลอนิดหนึ่งในเรื่องของการขับขี่ตรงนี้ ฝากติดตามนะครับ TikTok แล้วก็เพจ Facebook ของเราด้วย Honda Safety Riding Park Phuket นะครับ เราจะมีวิดีโอสนุกๆมาให้พวกท่านได้รับชมกันอีกต่อนะครับ ฝากด้วยครับผม